คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนประจำประเทศไทยนำโดยพลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายมาเลเซียประจำกรุงเทพมหานครหัวหน้าคณะพร้อมด้วยผู้แทนฝ่ายไทยและผู้แทนจากประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่มาเลเซียบรูไนและฟิลิปปินส์ลงพื้นที่ติดตามและประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ฐานปฏิบัติการทหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษโดยตรวจสอบทุ่นระเบิดที่ทหารกัมพูชาเข้ามาลักลอบวางในพื้นที่ลาดตระเวนซึ่งกำลังพลได้ไปเหยียบทุ่นระเบิดหวิดขาขาด แต่ระเบิดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ขณะที่กำลังพลรวมทั้งหมด 7 นายเข้าพื้นที่ไปลาดตระเวนซึ่งก็เป็นจุดเดิมที่เคยลาดตระเวนแล้วเนื่องจากมีรายงานว่ากัมพูชาลักลอบเข้ามาในพื้นที่ โดยจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณ3แยกซึ่งทหารกัมพูชาจะสามารถเดินขึ้นมาใกล้กับบริเวณ3แยกนี้ได้ซึ่งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบพบว่าทุ่นระเบิดทั้งหมด 4 ทุ่นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชนิด PMN2 พลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียในฐานะหัวหน้าคณะ AOT เปิดเผยหลังจากเข้าไปสำรวจที่เกิดเหตุโดยระบุว่าในวันนี้นะคะได้เข้าไปดูพื้นที่เกิดเหตุที่เขาสันตโสม ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์โดยเป็นจุดที่ทหารไทยได้มีการเดินลาดตระเวนและมีการเหยียบทุ่นระเบิดและมีการตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่เพิ่มอีก3ทุ่น ทหารไทยนายนี้เคราะห์ดีมากที่เหยียบทุ่นระเบิดแล้วระเบิดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ โดยหลักฐานทั้งหมดที่พบเจอในครั้งนี้ก็จะมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อรายงานไปยังผู้บัญชาการต่อไปค่ะ